สวัสดีค่ะทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป แล้วได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านเข้าสู่ช่วงรีวิว Tarot Deck and Oracle Deck นะคะ วันนี้นะจะพามารีวิวไพ่แมวนะคะ ของสำรับ Stray Cat Tarot นะคะ by สำนักพิมพ์ Mali Publishing นะคะ ของอาจารย์คณิตศาสตร์นะคะ เสมานพรัตน์เนาะท่านอ่านนามสกุลไม่ผิดนะคะ Mali Publishing ต้องบอกได้ว่าจริงๆแม่หมอนะคะ มีไพ่ของสำรับสำนักเนี้ยเยอะพอสมควรนะคะ มีทั้งน้องกระต่ายที่ทำรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แล้วก็น้องแมวเป็นสำรับแรกที่แม่หมอได้มา แต่ยังไม่เคยนำมารีวิวให้ทุกคนได้ดูเลยนะคะ จนมาได้น้องลูนาราพินอันใหม่นี้นะคะ ที่เป็น Oracle Card มานะ ก็เลยนำมารีวิวนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะนำน้องโบมารีวิวให้ดูนะคะ ยังอยู่ในห่อมีนไซส์กิฟนี่เลยนะคะ ข้างขวามือนี้เองอันนี้นะแต่เด้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าน้องแมวสไตล์แสบซนกวนน่ารักตัวนี้นะคะ จะมีหน้าไพ่เป็นอย่างไรบ้างนะ มาให้ครบตระกูลของสำนักพิมพ์นี้ก่อนนะคะ บอกได้เลยว่าไพ่สำรับเนี้ยแม่หมอประทับใจมากนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะตอบตรงตอบแรง แล้วก็ตอบฟาดฟาดกวนกวนนิสัยสไตล์แมวนะคะ กล่องข้างๆของกล่องน้องแมวเนี่ยจะเป็นราชาทั้งสี่ธาตุฝั่งข้างหนึ่งเป็นราชาไม้ฝั่งข้างบนนะคะ เป็นราชาเหรียญนะ ฝั่งทางด้านนี้เป็นราชาถ้วยนะคะ และใบสุดท้ายก็คือราชาดาบนั่นเองนะ ฝั่งข้างหลังนี้ก็จะเป็นวงล้อแห่งโชคชะตานะคะ ทาโร่เนาะ เขียนว่าทารอตนะคะ กล่องจะเป็นกล่องจั่วปังนะคะ เปิดขึ้นทางด้านฝาบนนะตึ๊บแบบนี้นะคะ ข้างในก็จะบอกได้เลยว่ากล่องค่อนข้างแข็งแรงมากๆนะ ทนทานนะคะ จนเนี่ยเป็นรุ่นเป็นรุ่นแรกๆที่ของอาจารย์คณิตศาสตร์เรียกว่าอะไร ผลิตออกมาเลยนะคะ แม่หมอได้มาตั้งแต่ปีหกสามนะ เป็นเป็นสำรับแรกๆที่แบบยังไม่มีคู่มือเลยนะคะ กล่องเนี่ยแข็งแรงมากๆ ข้างในก็ยังมีเขียนว่า Stray Cat Tarot นะคะ ก็เป็นรูปแมว อิริยาบถต่างๆ ตาสำนักพิมพ์นะคะ เห็นไหมเนี่ยรอบข้างจะเป็นไพ่เพจหรือเปล่าเนี่ย Page of Wands แน่นอนนะคะ อันนี้น่าจะเหมือน The Fool หน้ากล่อง ส่วนตรงนี้เนี่ยไม่คุ้น อันนี้น่าจะเป็นเก้าถ้วยนะคะอ่ะข้างบนก็จะเป็นตาทาโร่เหมือนข้างหลังนะคะ แล้วก็เขียน Stray Cat Tarot ข้างๆก็จะเป็นสัญลักษณ์ถ้วยเหรียญคทาดาบนะคะ เหรียญคทาดาบ เหรียญคทาดาบ เหรียญคทาถ้วยดาบเออนะเดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันนะคะว่า เป็นอย่างไรนะคะ ของแม่หมอนะที่มีนะคะจะเป็น ขอบธรรมดาทั่วไปนะคะขอบธรรมดาทั่วไปที่เป็น สีขาวแต่ตอนนี้ใช้จนสภาพมันเหลืองแล้วเก่าแล้วนะคะอย่างที่บอกนะใช้มาตั้งแต่ปีหกสามนะ ก็ยังดูดีอยู่นะคะกระดาษเนี่ยแข็งแรงทนทานมากภายในกล่องนะคะอาจารย์เขาก็จะมีโปสเตอร์ แถมมาให้ด้วยนะเป็นโปสเตอร์แมวเล็กๆมีแม่หมอมีแบ่ง ให้กับเพื่อนๆไปด้วยในสมัยนั้นนะคะยังมี discount สิบเปอร์เซ็นต์ แถมมาด้วยนะคะนี่ เป็นน้องแมวที่จะปลดต่างๆนี่นะคะใครไปซื้อหน้างานนะ ในช่วงเวลาของเป็นงาน Cat นะคะอันนี้ Cat Expo นะคะซื้อมาเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบสามบอกได้เลยว่าเนี่ยของแท้แน่นอนนะคะ ซื้อมาปีหกสามจริงๆและบอกได้เลยว่ายังใช้อยู่จนบัดนี้ นะตอบฟาดตอบปัวตอบปังนะคะ แล้วก็เป็นน้องแมวอิริยาบถนี้นะคะ เป็นไพ่เล็กๆมองมุมไหนมุมนี้สิ เป็นภาพถ่ายมุมมองสายตาแมวต่างๆนะคะว่าเห็นแต่ละอย่างเป็นอิริยาบถอย่างไรเนาะ น่ารักบรรยากาศธรรมดาธรรมดานะคะน้องแมวไปเที่ยว รถไฟนะคะนั่งมองรถไฟในมุมนี้จะเป็นอย่างไร มองนกบนท้องฟ้านะ มุมนี้หรือเปล่าเออมุมนี้มุมนี้ แล้วก็ ใช่เด้เจ้าส้ม เจ้าตายนะคะนี่ น้องกระต่าย น้องกระต่ายอ้วนปุยตุ้มปุ๊ก นะคะและก็จะมีการอธิบายเนื้อส่วนต่างๆของแมวเหมือน เนื้อวัวนะคะสันคอเนื้อไหล่เนื้อ หลังเนื้ออกอย่างนี้นะแมวสามชั้นตรงนี้นะคะ แล้วก็บรรดาน้องแมวทั้งหลายอันนี้จะไปพบเจออยู่ในปฏิทิน ปฏิทินตั้งโต๊ะที่รีวิวไว้ในอาราเคิลนะคะและอันนี้ก็จะเป็นสำรับคุณพาเมล่าในรูปร่างแมวนะคะ Special Caro นะคะกับ Destiny นะ แล้วก็ Happy Squid from Destiny นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับแม่หมอก็เลยเป็นสำรับที่ค่อนข้างที่จะไม่มีอีกแล้วนะและแม่หมอไม่คิดที่จะปล่อยด้วยนะคะ ตอนนี้มีรุ่นใหม่ออกมานะ ก็จะ ข้างในก็ไม่น่าจะมีแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันนะ ว่า แต่ละใบของสำรับ Stray Cat Tarot เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะแม่หมอตั้งชื่อสำรับนี้ไว้ให้นะว่าน้องชาลี่ <laughs> น้องชาลี่เพราะน้องเขาแสบมากนะคะ <laughs> มีความเป็นผู้ชายกวนๆเนาะ ซนๆนะนิดนึงใบแรกนะคะเป็น The Fool ทุกคนก็คงได้เห็นแล้ว กระดาษหนา กระดาษดีมากนะคะ บอกได้เลยว่าแม่หมอเป็นคนที่สับไพ่แรงนะ ก็บอกได้ว่า ค่อนข้างที่จะถูกใจ หลังไพ่ก็จะเป็นเหมือนหลังกล่องนะคะ ถูกใจมากเพราะว่าถึงสับแรงแค่ไหนไพ่ก็ไม่ค่อยที่จะงอนะ แล้วก็แข็งแรงทนทานมากๆ สองปี คิดสภาพ สองปีนะคะ ปีกว่าเกือบสองปี แม่หมอก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ นะ การตัดไพ่ของ เขาเนี่ยเรียบมากนะคะ ของเพจ Stray Cat Tarot เนี่ย แต่ตอนแรกๆที่แม่หมอใช้นะ ความที่แม่หมอมือเล็กนะคะ ก็จะการกรีดยากนิดนึงนะ ขนาดใส่แป้งแล้วก็ไม่ได้ช่วยนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่เป็นไร ไม่มีผลกับการใช้งานไพ่นะ หยิบเอาก็ได้ <laughs> นะคะอ่ะต่อมานะคะเป็น Magician นะคะ น้องแมว สายพ่อมด ใบต่อมาเป็น High Priestess นะคะ High Priestess นะ น้องแมวสวยมากนะ ใบนี้นะคะเป็น Empress เป็น Empress นะคะ Emperor แมวราชาจักรพรรดิ ใบต่อมาเป็น Hierophant นะคะ สวยนะ สวยจริงๆนะคะ ใบต่อมาเป็น Lover นะ ถามว่าใช้มาสองปี หน้าไพ่สีเพี้ยนไหมบอกได้เลยว่าสีไม่เพี้ยนนะคะ สีใช้งานดีมากนะ สนใจสามารถติดต่อซื้อได้ทางเพจเลยนะคะ แต่จะมีเวอร์ชั่นไหนนั้นต้องไป ลุ้นกันอีกทีนึงนะคะ ต่อมาเป็น Chariot ของเรา น้องแมวขึ้นรถศึก แมวสะเต็นนะคะกำลาบสิงโตนะ ใบต่อมาเป็นน้องแมวคือ Hermit นะคะ Hermit ฤาษี นั่นเอง ต่อมานะคะ Wheel of Fortune แมวไปนั่งแทนที่สฟิงค์ มีความน่ารักใสๆกวนๆนะคะ ต่อมาเป็น Justice นะ น้องแมวตุลาการ The Hangman ใครให้เธอไปห้อยหัวแบบนี้ <laughs> นะซนจริงๆ ต่อมานะคะเป็น Death Death นะคะ แมวยมทูต ดู Temperance แน่ดูความร่าเริงหลั่นล้าของเธอ ชอบละสิแกล้งคนอื่นได้เนี่ย คิดเรื่องราวต่างๆเนี่ยชอบนักนะ ต่อมานะเป็น Devil นะคะ ไฟลุกท่วมเลย ไฟลุกท่วม น้องแมวต่างๆ แมวตกหอคอยค่ะ Tower เปี้ยงเดียว ไฟลุกท่วมน้องแมว บูม กลายเป็นโกโก้คันเอ๊ะ แมวช็อกโกแลตมากกว่ามาฮันตามขนาดนี้ เนาะ ต่อมานะคะเป็น The Star นะ The Moon The Moon ต่อมาเป็น The Sun นะคะ น้องแมวเป่าแต่ Judgment นั่นเองนะ มาเลยไพ่คู่กับหน้าสำรับนะคะ หน้ากล่อง The World เป็น Stray Cat Tarot นะ แต่หน้า Stray Cat Tarot หน้ากล่องจะเป็นหันมายิ้มได้นะคะ แต่นี้จะเชิดนิดนึงนะคะถือกระถา ฉันสวยและรวยมาก ฉันรอ ต่อมาเริ่มไพ่ที่ตระกูลดาบนะคะ เป็นหนึ่งดาบ Eight of Swords สองดาบนะสามดาบ Three of Swords นะคะ Four of Swords สี่ดาบ Five of Swords นะคะ ต่อมา Six of Swords น้องแมวพุ่งแล้วขึ้นเรือไปแล้วฮันแน่แมวขโมยมาแล้ว ใครชอบว่าแมวขโมยนี่เลย Seven of Swords นะคะหิ้วดาบนี้ไปแล้ว นี่แหละแมวขโมยของจริง Eight of Swords นะคะแปดดาบเก้าดาบ Nine of Swords ความเครียดโอดอันนี้นอนแอ่งแมงตายเลยดาบปักสิบดาบนะคะ Ten of Swords มาไพ่บุคคล Page of Swords น้องแมวดื้อ ต่อมา พุ่งล้าวมาแล้ว Knight of Swords นั่นเอง ขี่ม้าลันลาวิ่งมาเลยนะ คุณแม่ดุหน่อย Queen of Swords คุณพ่อที่ดุมากคนหนึ่ง King of Swords นั่นเองนะคะ เราจะมาต่อกันที่ไพ่ตระกูลถ้วยนะหนึ่งถ้วย Eight of Cups ค่ะ Two of Cups สองถ้วยเอาหางมาชนกัน เร็วสามถ้วย ชนแก้ว Three of Cups ฉันไม่เอาอะไรเลย Four of Cups นะคะสี่ถ้วยนั่นเอง ฉันเสียใจ ฉันรู้สึกไม่ดีอะ Five of Cups นะคะห้าถ้วยนะ โอ้มาปลอบประโลมกัน Six of Cups นะน่ารักจริงๆเลย ยื่นถ้วยให้กันนะหกถ้วยนะคะ โอ้ยโครงการโปรเจกต์เยอะ Seven of Cups นี่เจ็ดถ้วยนั่นเอง ต่อมา Eight of Cups นะคะ ออกไปดีกว่านะแปดถ้วยเก้าถ้วยนะคะ Nine of Cups ฉันมีความสุขดูดูนั่งพุงพุ้ยอย่างที่เห็นบอกไหม อยู่ข้างกล่องจำได้ไหมคะ มีใครจำได้บ้าง อยู่ข้างในกล่องนะ ครอบครัวสุขสันต์นะคะ Ten of Cups นั่นเอง สิบถ้วยนะ ต่อมาใบนี้ชอบมากที่เมื่อกี้ อาจารย์ช้างเซ็นให้นะคะ Page of Cups นะ น่ารักมากตะมุตะมิละมุนละไมน้อง สดใสหลั่นล้าสุดๆ Knight of Cups ผู้ชายอ่อนโยนนะคะ Queen of Cups คุณแม่ที่ดูแลทุกคนได้อย่างดีเยี่ยมนะ Queen of Cups นะ ราชินีถ้วยนะคะ คุณพ่อที่อบอุ่นเช่นกัน King of Cups นะคะ ต่อมาเราจะต่อมาที่ตระกูลเหรียญนะสำหรับนี้จะเป็นตระกูลเหรียญนะคะ จริงๆเอามาเรียงใหม่อีกรอบนึงเลย ไม่รู้ว่าเรียงถูกไหม แต่ก็เรียงตามไพ่กระต่ายคู่มือ ว่าในคู่มือเรียงลำดับอันไหนก่อนก็มาอันนั้นก่อนนะ ต่อมาเป็นหนึ่งเหรียญนะคะ Eight of Pentacles ไปต่อมา Two of Pentacles นั่นเอง สองเหรียญ กอดกันหมุนๆเชียวนะ Three of Pentacles นะคะ มาช่วยกันหน่อยเร็ว สามเหรียญ เก็บเงิน เก็บเงิน เก็บทุกบาท เก็บทุกสตางค์ Four of Pentacles นะคะ สี่เหรียญนั่นเอง ฮือ ฉันเจ็บป่วยปางตายรู้สึกแย่จังเลยนะคะ ห้าเหรียญนะ Five of Pentacles มามาฉันยินดีช่วยเหลือเธอ Six of Pentacles นะคะ หกเหรียญ เอาอะไรดี เจ็ดเหรียญนะคะ Seven of Pentacles นะ ต่อมามุ่งมั่นอย่างตั้งใจฉันต้องฝึกฝนให้สำเร็จ แปดเหรียญ Eight of Pentacles มาเลย คนนี้แหละ ตัวแสบที่เวลาแม่หมอคุยด้วยแล้ว ฉันหลั่นล้าตลอดเวลา เก้าเหรียญนะคะ Nine Nine of Pentacles นะคะ ดู ดู ดูท่าทางเห็นไหม เป็นเก้าเหรียญที่ โอ้ ฉันมีความสุข ฉันหลั่นล้า ฉันไม่สนใจเธอหรอก เธอจะมารู้สึกยังไงกับฉัน ฉันไม่สนใจ ฉันสวย ฉันไม่แคร์ เฮ้ นี่เนี่ย จะชอบตอบแบบนี้ตลอดนะคะ แซว แซวกันนะ สิบเหรียญนะคะ ครอบครัวมั่งคั่งร่ำรวยอบอุ่นนะ Ten of Pentacles Page of Pentacles นะ เด็กน้อยขยันเรียน เด็กเหรียญ อัศวินเหรียญผู้ขยันทำมาหากิน Knight of Pentacles คุณเป็นแม่ผู้ที่รู้จักบริหารการเงินและเก็บออมให้ดี Queen of Pentacles ราชินีเหรียญนะคะ และคุณพ่อผู้มั่งคั่งร่ำรวยใจดีและปกป้องทุกคนที่อยู่ในอานัตของเขา King of Pentacles นั่นเอง ราชาเหรียญนะคะ เรามาต่อกันที่ไพ่ตระกูลสุดท้ายเป็นตระกูลไม้เท้า เรามาดูกันว่าน้องหน้าตระกูลไม้เท้าเนี่ย จะวุ่นวายแสบสันขนาดไหนนะคะ Eight of Wands หนึ่งไม้เท้า รักจังเลยเนี่ยจะออกไปเที่ยว มีความสุขหลั่นล้าเหลือเกิน ต่อมาเป็น สองไม้เท้านะคะ เลือกอะไรดีนะ สองไม้เท้า Two of Wands Three of Wands นะคะ รอฉันรอเธออยู่ เรือยังไม่มาสักที สามไม้เท้านะ สี่ไม้เท้านะคะ Four of Wands มีความสุข เป็นสิ่งที่ให้ความมั่นคงซึ่งกันและกันได้ เมื่อมีความสุขแล้วก็ทะเลาะกันหน่อยแล้วกัน Five of Wands นะคะ ห้าไม้เท้านั่นเอง ความสำเร็จมาแล้ว Six of Wands ทำกันเป็นหมู่คณะมาช้าแต่มานะ หกไม้เท้านะคะ เจ็ดไม้เท้า เอ้ย พวกเธอจะทำอะไรกันนะ จะทำอะไรฉัน Seven of Wands นะคะ ป้องกันตัวเองก่อน โอ้ย ฉันไปแล้ว เปียงปัง จุดพลุไปเลย แปดไม้เท้า Eight of Wands แมวพุ่ง ใครเคยเห็นแมวบินนี่แหละ ต้องเป็นแมวบินแล้วแหละ พุ่งขึ้นไปขนาดนี้ เหินขนาดนี้นะ Eight of Wands ต่อมา เมื่อบินขึ้นไปแล้วนะคะ ตกลงมานะคะ Nine of Wands นะคะ เก้าไม้เท้าเลยทีเดียวบาดเจ็บ ต้องพันตัว เมื่อรักษาร่างกายเสร็จแล้วต้องมากายภาพ หรือฝึกฝนร่างกายพละกำลังใหม่นะ Ten of Wands นะคะ สิบไม้เท้านะ แข็งแรงบึกบึนกันเลยทีเดียว เพิ่มทักษะ และสี่ไพ่บุคคลสุดท้ายที่อยู่ข้างกล่องเมื่อกี้ Page of Wands เนาะ ใครจำได้บ้าง น้องแมวคนนี้ นะคะ เด็กน้อยคนนี้นะ เด็ก เด็กไม้เท้า ต่อมา ฉันไปแล้ว ฉันไม่รอแล้ว ฉันปรับตัวไว Knight of Wands ฉันไม่เคยอยู่นิ่งนะ อัศวินไม้เท้านะคะ น้องแมวพุ่ง Queen ผู้สวยงามเสมอมานะ และเป็น Queen สวยเจ้าเสน่ห์ของ บรรดาราชินีแมวทั้งหลายนะคะ ราชินีไม้เท้า Queen of Wands นะ และปิดท้ายด้วย คุณพ่อผู้เข้มแข็งและดุดันอีกหนึ่งท่านนะคะ ชัดเจนตอบตรงให้ความจริงใจก็คือ King of Wands ราชาไม้เท้านั่นเองนะ อ่ะ เดี๋ยวจะมาล้างไพ่กันนะคะ สับไพ่กันนะว่า เขานะ นี่เวลาแม่หมอสับก็จะสับอย่างนี้นะคะ สับด้านข้างนะ ถามว่าเป็นคนที่สับไพ่แรงไหมก็สับแรง สับอยู่ คือความที่สับด้านตรงแล้วไม่ถนัด ทุกคนจะค่อยๆ จะเห็นเวลาที่แม่หมอสับให้ดูอยู่นะ เนี่ยเห็นไหมจะชอบแบบสับแล้วไปโดนทับกันกึกกักกึกกักด้วยนะคะ แล้วเรามาดูกันว่า เขาอยากจะบอกอะไรทุกคนนะ ให้เขาแนะนำตัวเขาก่อน น้องชาลีเธอแนะนำตัวให้ทุกคนที่เข้ามาดู รีวิวเธอสิว่า เธอเป็นคนอย่างไรไหน Eight of Wands นะคะ เป็นคนที่ชอบค้นหาเรื่องราวอะไรใหม่ๆ ให้โอกาสคนตลอดนะ ต่อมา Eight of Cups แต่ไม่ชอบอะไรละเนี่ยหนีหนีอะไร ไม่รู้สิ และใบสุดท้ายคือ ถึงแม้ฉันจะเดินออกไปแต่ฉันก็จะกลับมาดูแลควบคุมเธอให้ดีอยู่เสมอ นะ ไม่ว่าเธอจะทำอะไรถึงแม้เธอจะไม่สนใจฉัน หรือฉันไม่สนใจเธอ แต่สุดท้ายเธอก็จะหลงเสน่ห์ฉัน แน่ ฉันชอบให้โอกาสเธอนะ ถึงแม้ว่าเธอจะไม่สนใจ แต่ฉันก็เอาเธออยู่ ฉันเป็นคนที่สามารถพูดจาหวานล้อม ให้เธอมาหลงรักฉัน ฉันมีวิธีการที่ฉันจะใช้เสน่ห์ของฉันมาทำให้เธอหลงใหลฉันได้นั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาอยากแนะนำหรือบอกอะไรผู้ที่เข้ามาดู วันนี้บ้างนะคะ สามใบ ใบแรก เอามาติดมาสองใบเลย Five of Wands นะคะ มีปัญหาอะไรก็ขอให้ค่อยๆ พูดจาคุยกัน เคลียร์กัน รอให้อารมณ์เย็นก่อนนะ และ Six of Wands นะคะ ก็ ทำทุกอย่างที่เป็นทีม เป็นหมู่คณะแล้วจะสำเร็จอย่างที่ตั้งใจ ทำอย่างช้าๆ ชัดเจน ค่อยๆก้าวย่างนะคะ แล้วก็อย่าน้อยเนื้อต่ำใจไปในทุกๆอย่างที่คุณกำลังทำเป็นห้าเหรียญ นะคะ Five of Pentacles นะ มาทั้งห้าไม้เท้ามาทั้งห้าเหรียญนะ ถึงแม้จะมีการบาดเจ็บหรือน้อยเนื้อต่ำใจกันบ้างก็อย่าน้อยเนื้อต่ำใจกันไปเลยแล้วทุกอย่างเนี่ยมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ อย่าโทษตัวเอง อย่าเอาปมปัญหาต่างๆ มาทำให้คุณรู้สึกตัวเองด้อยค่าและตอกย้ำให้ตัวเองแย่ลงกว่าเดิมนะ อ่ะ แล้ว เขา อยากคุยกับคุณว่าอะไรอีกอันหนึ่ง <laughs> The Moon The Moon วิตกกังวลไปก็เท่านั้นนะคะ มีสติให้มากๆนะ อย่าจมกับความทุกข์อีกเลย นะ หมั่นไปอ่ะถ้าตีแบบกวนๆก็หมั่นไปมองดวงจันทร์บ้างนะ ถ้าเธอ รู้สึก อารมณ์ไม่ค่อยดีอ่ะ ชมจันทร์บ้างนะ รับพลังงานแสงจันทร์ มองความสว่างสดใสที่อยู่ตรงหน้าเธอบ้าง มองให้เห็นสิ่งดีบ้างนะคะ แล้วทุกอย่างจะทำให้โลกสว่างสดใสด้วยตัวของคุณเองนั่นเอง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เรามาดูกันว่าต่อไปแม่หมอจะเอา สำรับไหนมารีวิวให้ฟัง สนใจก็ติดต่อไปทางเพจ Stray Cat Tarot ได้เลยนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ